สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสก็เฮ็ดต้มแซ่บเนื้อหมูนะคะเนาะ ต้มแซ่บเป็นเนื้อหมู บ่แม่นกระดูกหมูนะคะเนาะ เอาเนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นๆ นะคะ ต้ม ใส่อันตะไคร้บ่มีก็เลยบ่ได้ใส่นะคะเนาะ ใส่อันใบมะกรูด ใส่ใบกะเพรา ใส่พริก ใส่หอมแดง ใส่กระเทียมนะคะนะ ก็ปรุงรสได้ตามใจชอบค่ะ ใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำปลาค่ะ บีบเสร็จแล้วก็ใส่บักนาวนะคะเนาะ บีบบักนาวทีหลัง อย่าไปใส่พร้อมกันนะคะ มันสิขม เฮาอันนั้นเนาะ เฮาก็มาค่อยบีบบักนาวใส่นะคะ บีบบักนาวใส่ในจานในถ้วยเฮานี่นะคะ ค่ะ ข้าวก็ข้าวไอ้นั่นค่ะ ข้าวสีเขียวๆ ค่ะ ข้าวสีเขียวๆ เพราะยายใสอันสั่งมากินค่ะ ข้าวเขียวๆ นะคะ ข้าวมีประโยชน์ค่ะ แต่เก่าก็กินข้าวสีม่วง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ บัดนี้ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นข้าวสีเขียว ข้าวสีเขียวน้ำนมนะคะเนาะ ค่ะ ก็เลยอัน เอาลองเบิ่งซะดอกค่ะ ลองเบิ่งหลายๆ อย่างเนาะ มีเงินก็ซื้อ บ่มีเงินก็กินข้าวธรรมดาเฮานี่นะคะนะ ค่ะ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกับอัน ต้มแซ่บเขาก็ คันเอากระดูกหมูก็สิเป็นจั่งหนึ่งเนาะ เนาะ อันนี้ยายใสเอาเนื้อเขา บ่มีกระดูกหมูนะคะ ค่ะ มากินนำกันนะเพื่อนๆ เด้อ ข้าวตอนเกือบบ่าย 3 โมงค่ะ คาแต่ยาก คาแต่ยุ่งอีหยังอยู่ ก็เลยบ่ได้กินนะคะ ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ ข้าวบ่ายๆ <laughs> ข้าวบ่ายๆ ของมื้ออันวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ 19 ค่ะ ค่ะ เอามากินนำกันเด้อเพื่อนๆ ค่ะ มาอยู่มากินนำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมมายาม มาให้กำลังแรงใจค่ะ ข้าวบ่ายๆ สิเอาเที่ยง แต่ว่าให้กินบ่ายๆ นะคะเด้อ สวัสดีค่ะ